ได้น้องใบบุญจะเดินมาเองที่บ้านนะคะในวันที่ จำวันไม่ได้แต่วันวิสาขบูชาค่ะ วันนั้นกลับจากแจกอาหารหมาในป่า แล้วก็รออยู่ที่หน้าบ้านแล้ว ตอนแรกไม่ไม่ คิดว่าเป็นขนุน หมาก็เห่า แล้วก็เดินมาดู กลายเป็นเต่า แล้วเขาก็จะคลานมาหาแล้วก็อุ้มไว้ ตั้งชื่อเป็นน้องใบบุญก็พาไปอยู่ ด้วยที่บ้าน กลางวันก็จะให้ออกกำลังกาย ให้เดินนะเดินสนามหญ้าแล้วก็เดินน้ำตก ทุกวันค่ะ ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงมากๆถ้าคุณแม่ร้องเพลงนี้จะน้ำตาไหลทุกครั้งเลย เสียงแม่เพราะหรือว่า ลูกซึ้งในเพลง มีสองอย่าง
ปกติเขาชอบกินอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชอบกินมะละกอสุกแล้วก็ เอ่อ มะม่วงสุก แล้วก็ฝรั่งสุกต้องเป็นลูกนิ่มๆแต่แปลกไม่กิน เอ่อไม่กินผักบุ้งไม่กินผักเลยเคยเคยวางผักให้กินนะคะ ผักยังเหลือเท่าเดิม เหมือนตามภาพนะคะคือเขาจะกินต้องใส่ถ้วยใส่จาน แล้วก็
แต่เล่นเห็นเล่นกับสัตว์อื่นได้
เล่นเล่นกับแมวค่ะตอนนอนก็จะนอนกับแมว
คน
นอนกับแมวเล่นกับแมวกินอาหารด้วยกันกินอาหารกันใกล้ๆ ก็จะนอนนอนเบียดกัน แต่อาหารที่ ที่ตั้งที่เหลือไม่กินค่ะต้องเป็นอาหารใหม่ขวัญเอ่ยขวัญพี่ ศรีสุดา กาสลองบานแล้ววับแววทั่วพฤกษ์พงป่าด้วย หรือว่าเพลงเศร้าหรือว่าเสียงแม่ไม่เพราะลูกต้องร้องไห้ เดี๋ยวแม่ค่อยฝึกใหม่นะ ค่อยฝึกใหม่ ฝึก แม่รักน้องอยู่แล้วลูกไม่ต้องร้องไห้ รักน้องค่ะ รักน้องลูกไม่ต้องร้องไห้ เก่งมาก เก่งมากค่ะเดี๋ยวแม่ร้องพี่เป้าให้ฟังอีกนะคะ
หมายเลขตัวเลขมันขึ้นยังไงครับ
นี่เลขแล้วพี่มองเห็นเป็นเลขเจ็ดนะ
อืม เลขอะไรอีกอะ
เป็นหนุ่มต่างแดนหาแฟนที่เมืองเชียงใหม่ บ้านพี่อยู่ไกล รับรักคนใต้นะแม่นา โอ้ละนอ คนงามเอ่ยเจ้าจงอย่าเฉยเมยขวัญเอ่ยขวัญพี่ ศรีสุดา กาสลองบานแล้ววับแววทั่วพฤกษ์พงป่า รักพี่นั่นนะ เบ่งบานเกลื่อนเหมือนกาสลอง